อ่ะทีนี้คอรนอปกติเนี่ยนะครับมันก็มีลูกเล่นของมันได้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้หอรมอปกติก็มีลูกเล่นใช่ไหม ลูกเล่นของมันคือตัวประกอบของมัน แต่ถ้าคอรนอปกติลูกเล่นของมันคือพหุคูณของมัน ลูกเล่นของมันคือพหุคูณของมัน คอรนอมันคือตัวตั้งที่น้อยที่สุด งั้นตัวตั้งตัวอื่นๆคือ หลายๆเท่าของมันขึ้นไปก็เรียกว่าพหุคูณนั่นแหละโอเคเนาะอ่ะมาดูกันลูกนะ ถ้าต้องการตัวตั้งที่ไม่ได้เจาะจงว่าต้องน้อยสุด เราก็จะคิดคอรนอตามปกติก่อน เราจะได้ตัวตั้งน้อยสุดออกมา โอเคนะ หลังจากนั้นก็เอาไปไล่พหุคูณครับ อ่ะมาดู จงหาจำนวนนับสามหลักที่มากที่สุดและจำนวนนับสี่หลักที่น้อยที่สุด อุ้ยอันนี้มีทั้งมากสุดน้อยสุดเลย อ่ะแต่ก็ก็ก็ตามเงื่อนไขอ่ะเดี๋ยวก็ค่อยไล่ตามเงื่อนไข ดูการทำหน้าที่ก่อน สองอันเนี้ย ไม่ว่าจะอันไหนก็ตามทำหน้าที่เดียวกัน ทำหน้าที่เดียวกันเลยลูก ลูกดูมันใช้คำว่าหารด้วย เปิดย้อนกลับไปดูซิวันนี้ยังให้ดูได้อยู่ยังให้เปิดดูได้อยู่ เลขที่ตามหลังคำว่าหารด้วยทำหน้าที่อะไร
ตัวตั้ง
เลขที่ตามหลังคำว่าหารด้วยทำหน้าที่อะไร เลขที่ตามหลังคำว่าหารด้วย เออตัวหาร ลูกลูกอย่าไปอย่าเพิ่งไปรวบยอดมาลูก ฟังคำถามผู้ดีๆผู้ถามว่าเลขที่ตามหลังคำว่าหารด้วย พวกนี้ทำหน้าที่อะไร ด้วย นั้นเจ้าพวกนี้คือตัวหารนะครับ เจ้าพวกนี้คือตัวหาร ทำให้ ทั้งสองอันตรงนี้ เนี่ยทั้งเนี่ยแล้วก็เจ้าเนี่ย คือตัวตั้งทั้งคู่แหละ เนี่ยตัวตั้งทั้งคู่แหละ ตัวตั้งทั้งคู่เลย ข้อนี้อยากได้ตัวตั้ง แล้วไม่ได้อยากได้ตัวตั้งตัวเดียวด้วย อยากได้ตัวตั้งที่เป็นสามหลักที่มากสุดกับตัวตั้งที่เป็นสี่หลักที่น้อยสุด โอเคนะ ดังนั้นเนี่ย
เดี๋ยวบอร์ดข้อนี้แล้วเหมือนสักห้านาที
ครับพี่ อ่ะมา งั้นเราหาคอรนอกันก่อนเลยลูก คอรนอ ตัวตั้งที่น้อยที่สุด จะเท่ากับคอรนอของตัวหาร เท่ากับคอรนอของ สิบหกสิบแปดยี่สิบสี่ งั้นตรงนี้คือไปไวนิดนึงนะลูกนะ อ่ะเอาที่หารได้ครบทุกจำนวนก่อนลูกลูกจะใช้อะไร เอาที่หารได้ครบทุกจำนวนลูก สี่หารสิบแปดไม่ลงตัวลูก เริ่มต้นจากเอาพวกที่หารได้ครบทุกจำนวนก่อนถ้ามีสอง แปดเก้าสิบสอง ทีนี้ ครบทุกจำนวนไม่มีละ ยอมลดจากสามจำนวนเหลือสองจำนวนเอาแม่เลย สาม แปดหารไม่ลงก็ชักลงมาก่อนนะครับ ได้สามได้สี่คราวนี้แม่อะไรต่อลูก
แม่ แม่ สองได้ไหมสี่
แม่สี่ สี่สองแปดสี่หนึ่งสี่ใช่ป่ะสามหารไม่ลงก็ชักลงมาเนาะ เพราะฉะนั้นคอรนอเสร็จแล้วนะครับ สองคูณสามคูณสี่คูณสองคูณสามนะครับอ่ะสิบสอง สิบสองคูณสิบสองก็ร้อยสี่สิบสี่ เอาละทีนี้ลูกมาดูครับ เราจะเอาทั้งสามหลัก มากสุดแล้วก็สี่หลักน้อยสุด ไอ้เจ้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ย เป็นสามหลักนะแต่มันไม่ได้มากสุดไง มันไม่ได้มากสุด นะครับไล่พหุคูณไปนี่ แต่เดี๋ยวพอเด็กๆเริ่มชำนาญขึ้นเราจะไม่มานั่งไล่ช้าๆทีละตัวนี้นะครับ เราจะทำอย่างอื่น ให้มันได้คำตอบเร็วกว่านี้นะอ่ะ พหุคูณไล่พหุคูณ พอ ร้อยสี่สิบสี่ เพื่อ หาตัวตั้ง ที่ต้องการ อ่ะ ร้อยสี่สิบสี่หนึ่งครั้งได้ร้อยสี่สิบสี่ สองครั้งสองร้อยแปดสิบแปด สามครั้งสี่ร้อยสามสิบสอง สี่ครั้งห้าร้อยเจ็ดสิบหก ห้าครั้งเจ็ดร้อยยี่สิบ หกครั้งแปดร้อยหกสิบสี่ เจ็ดครั้งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด อืม แล้วก็ไปอีกเรื่อยๆนะครับนะถ้าแปดครั้ง หนึ่งหนึ่งห้าสอง แล้วก็ไปเรื่อยๆ ดูจะจบแล้วนิดเดียว อันนี้คือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้ง หกครั้ง เจ็ดครั้งแปดครั้ง เอาละครับ สามหลักมากสุดตัวไหนครับ ตัวตั้งที่เป็นสามหลักมากสุด
แปดสี่
เออ นี่ตัวนี้ ตัวตั้งที่เป็นสามหลักมากสุด ตัวตั้งที่เป็นสี่หลักน้อยสุด เออ เนี่ยแค่นี้ครับ งั้นอย่าไปตกหลุมพรางของคำว่ามากสุดกับน้อยสุด แล้วไปตัดสินมันเลย ว่าไอ้ข้อนี้ต้องคอรนอยข้อนี้ต้องหรม เราดูเหมือนกันเราดูแต่เราดูที่หลัก เราดูการทำหน้าที่ก่อน เห็นไหมครับ เออ